พระเอกผู้กกผู้เข้า
ใช่ค่ะ
นะครับขออนุญาตเรียนเชิญพระเอกมาเท่เต้อรชัยครับ
เต้ ครับใช่ล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้ย
เดี๋ยวตลกมาท่านให้คืนอย่าเฝ้าลงไปก่อนอย่าเฝ้า
กามือนี้ก็ดีใจหลาย นะครับ
ตลกลงไปก่อนเขาใส่คืนอีกยุดตัด
พุ่นพุ่นพุ่นตลกไอ้เดียอยู่พุ่น พุ่นแล้วกินข้าวพุ่นอยู่พุ่นตลก
พระเอกเต้แหม่
นี่แหละครับพระเอกเต้
โอ้ยพระเอกแม่มันคือใครเบอร์ศูนย์แต่แบบภาค
เอาสิจะไอ้พระเอกเต้ครับ
ครับ
ขออนุญาตบาทครับถามกับคักแน่
ถามคักๆเลยครับพระเอกถามได้ครับ
จะมาเครื่องเดียวครับ
เดี๋ยวถ้าพระเอกเนี่ยเขาไม่ได้ยืนถือมาอย่างนี้
แบบไหนอีก
เขาให้พี่
โอ้ย
เอียงนี่
ขาไม่มูจักตี
ขาไม่
มา เอาใส่เนี่ย อุ้ยมาเฝ้าเถอะ
ถือเอา เอา
คือ
คือแล้วไปบัดเอาวางได้ก่อน
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อเอกเต้ก็ดีใจหลาย
มาคือแท้
นะครับที่นะครับน้องๆเพื่อนมาออดิชั่นไหมครับ
คือป๊าดเบาขึ้นมาคือบักคักไรวะ
กะ นะ
คือไผ
คือละครลิงเนี่ย
โอ้ยเว่ากับใบเกียรติพ่อเอกแน่นอน
ล่ำเป็นยุติพระเอกขา
เป็นแล้วเนาะว่ามันเขาสิว่าพระเอกตี เอาฝากไปเก็บ
โอ้ยบ่ใส่ขาไหมครับ
คันว่าเป็นพระเอกคุณนำเหรอเด็ดนี่
ครับอ่ะมื้อนี้ก็มาฟังเพลงซาซาซึ้งๆกันจักหน่อย
ถามข่าวผู้สาวเก่า
นะครับพี่น้อง ครับผม คือหัว
มันคอยประกาศซื้อถือบ่เดี๋ยวนี้ฮะ ผมก็สงสัยสงคนอยู่
ถืออยู่ครับ
ถืออะไรมันบ่
ครับผม
แต่ว่าพระเอก
ตัวเป็นๆแล้ววะเต้
เตก
ครับ
ตะกี้แล้วคือขาเง่าอยู่นี่เขาไปอันศัลยกรรมเฮ็ดขาสั่น
ได้ยินว่ามีซิงเกิลซื้อว่าเพลงหยังก็
ซิงเกิล
แม่นครับ
โอ้ผมก็ลืมแล้วครับ
เรื่องเพลงเจ้าของไหนจังได
มันไม่ได้ฟังโดน
เพลง
กับพอแล้วลูกแพ้รักครับ
ว่าได้ยินว่าเอาจักหน่อยนะครับ
แล้วก็ พอแล้วลูกแพ้แล้ว บ่คือสีวงเก่า ลูกพระลานใช้ลูกกอกเอา มันคือไปเพลงนี้ละบัน ขอโทษขอไปเด้อพี่น้องนะครับ
เมื่อไปเรียนวาวกับอันพุ่นไปกับอันทิศคมมันไป
เฮ้ยเรียนเบาจังใดเนาะบ่อยเกียร
ของแท้เขามาแล้วลบ
เสขวางเทีย
นั่น
เอา
ขอเสียงตบมือต้อนรับพระเอกเต้ค่ะของแท้แน่นอนผู้ไปใส่เวทตามมาคู่กันพร้อม
โอ้ยเดี๋ยวพระเอกออก เจ้าขึ้นมายังนี่
ออกแม่มึงตี
เอาโมเมนต์ออกตี
เต้
เต้โอ้ยคุณอายเขาดิ
เอาไปแล้วบ่
ยืนเฮียกันดู
นะครับสวัสดีครับ
กูว่ามันอันเสาไฟฟ้ากับเสาอันกิโลปะค้าง วันนี้เขาจะมาร้องเพลงออดิชั่นแบบ
เป็นไง
เพชรริงกัน
ครับ ถามข่าวผู้สาวเก่าเนาะ โอ้ยพี่เจลิงจักเพ่งเนี่ย พี่เจลิงจักเพ่งเนี่ยครับ
บาดเจ้าสิร้องบ่
ครับร่องแล้วก็สิลงไปดอกบอกกวนเวลาดอก
บอลโลกไปมันก็นอนเมียบเล่นเรื่องนี้โลด
อ่ะพี่น้องนะครับมาฟังเพลงสาสาซึ้งๆกันนะครับ <laughs> ให้อาจารย์นะครับกรรมการเพื่อนไปกินน้ำกินท่าก่อนนะครับให้กับน้องๆเพื่อนได้ไป กินน้ำกินท่า
ค่อยนางครับแล้วก็ชมรมแท็กซี่2ผลงานกองล่ำครับ
สองก่อนรองก่อนรำฝากพี่ตอนน้องกับพระเอกหมอลำมาเทเต้ราชัยเพชรลำเพลินครับ พระเอกหนุ่มจากเมืองพญาแลชัยภูมิครับ
นะครับทักทายพี่น้องทางไลฟ์สดน้ำเด้อ มาบัดนี้เกี่ยวเขาค่อยนางนองแม่ลูกพองเขาวินหาง เขาเรื่องเต็มในนา กับบ่มีกัวยัน คอยตะวันสิมาช่วยใจหนหวยยังบ่อยู่ ขาดแม่หนู คือจังบาง มองดูฟ้า เป็นห่วงนาง เรามองดาวไทยดาวสังคือน้องพี่ยืนเฮียงกัน เบิ่งดนดนซ้อมมัน ดัง รูปฉัน นอนเฮียง น้อง อ่ะจวดครับ คำแล้วนกกาบินกลับรังพี่ยังเกี่ยวเข้าอยู่นาคนเดียวแฟนเอ๋ยจะไปทิ้งคาดทิ้งเขียวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบางโธ่เอ๋ยแล้วใครจะมาก่อฟางพี่คอยน้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงไปอ่างพี่ยืนคลำควรคนเดียว แเหลียวหาน้องเสตามแมงมองแนมเจ้าตามป่าหินกระทะสงเกี่ยวเสียงแววดังคนยืนอยู่ต้นไต้ห่มจำปาเงาอุราคิดน้ำจนเสือเธอไปแล้วขาดคนใครผูกขาดพนังนางบูตาตั้งนั่งคอยคอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวเข้าคอยไอ้ตู้เป็นคู่ทุกวันฉะไหนเธอลืมคำมันจะกัดเหมือนตายทั้งเป็น เห็นคุณข้าบ่นอชนะแฟนเจ้าคอยอยู่ลืมแม่นมิสู่ลืมส่องปองทางคิดฮอดแม่ดอกกระถินพี่เคยดมกลิ่นอุ่นไอของนาง เดือนกับกายเป็นปีแสนทวีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวเข้าคอยน้องนางต้นต่อฟางเขียวจนกรอบแดงหรือแกล้งให้พี่ตรอมตรมนอนคืนใจคมคลายดังคนง่อย คงเยียวยาไปนานทรมานเบื่อรักลอยลอย ไม่เห็นใจคนคอยกุมไม่ถอยรักเอ้ยอยู่ไหน ใจของเจ้านะคงมีเขาโอมาขอบของอยู่อายบ่ท่านหับหูใจนั้นนึกไปเกี่ยวเขาไว้เฝ้ามัดคนเดียวใจมันเที่ยวพัวน้ำหาน้องสายตามองห่วงเขาแต่ใจเฮามันหอนเบอเบอเกี่ยวบาดมือเลือดไหลอาบย้อยใจลอยขวงดังปิ้นหมุนโลกกระดุนหมุนแล้วบ่ตายหักคุณหลายๆได้ยินบ่ ก่อนลำเพลินจากหนึ่งก่อนครับ เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าเรียบร้อยส่งรถเข้าเรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คันใหม่หากินหลังพวงมาลัยหากินหลังพวงมาลัยส่งคนไปตามสายเส้นทางเบาะหลังบังบ่มีตังใส่ใจเบาะหลังบังบ่มีตังใส่ใจคันคนไหนแลกเอินเงินใส่จังมีพวกแท็กซี่ขับขี่จนยันคนได้สารเป็นนายไฟผมเป็นแรงแพงหรือน้อยก็ราคาผมส่งกระโตกลงบ่ได้ก็ไปขึ้นรถเมล์ขับรถเลตะเวนส่งได้สั่นก็บริการแฝงแต่คนยังเพื่อไฟเขียวขึ้นผมปืนเกียร์หนึ่งให้มันถึกมันเบากันแล้วจังลงทั้งคนคงเหมือนเวียนใหญ่ไฟแดงออกรถแห้งคนโวยผู้โดยสารห้องมองขวาใส่ประเดี๋ยวใต้คติชีวิตขับแท็กซี่บ่มีได้ผักเสาค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้แท็กซี่แท็กซี่ไปเรื่องขาดเงินขาดเงินฝืดเครื่องสุดสั่นไปเหลืองเถิดแม่กวนตา จอดกันเป็นแถวแถวจอดกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คันเก่าขอเล่าให้ผมสักจอกขอเล่าให้ผมสักจอกผมจะได้ออกรถไปหาเงินเพลินแต่มองสองแถวน้องแก้วก็ได้ไม่เรียกแท็กซี่รถผมบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ก็ยังบ่มีลูกเมียเบียร์กับเหล้าเสียเอาเป็ดนิดหน่อยเบียร์กับเหล้าเสียเอาเป็ดนิดหน่อยเอารถถอยจอดไว้พอได้ค่าน้ำมันเข้าสู่บ้านนางอ่านหนังสือพิมพ์คนสติมอแคนกระเซาแพงเอาห่างมองดูไปหลังท่าแซ็กซี่เสากันสิมาเอารถข่อยแพงหน่อยพอตีรถแท็กซี่คันใหม่ใจแป้ว่าแต่คุณพอใจสิแหลนไปหรือซ้ำมันชะได้ไปที่แท็กซี่หนุ่มรับรองคุณต้องคุ้มกันขึ้นรถผม เดินเดินชมเจอจำรมแท็กซี่เจ้าเก่าเดี๋ยวเรานั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำขึ้นรถเข้าสู่เรียบร้อยขับรถเข้าเรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำ มาสี่คนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงสูงต่ำขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำแล้วมาล่องลำให้หน้าตาชื่นบานถึงบ้านเราจะเช่าถึงข้าวเราจะซื้อแต่ว่าถือระยุไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานเรามาสำรัดในส่วนเสเฮฮามาเด้อเพื่อนเรามากินเป็นหมูหายไม่แห้งก็สู่โอกาสแล้วจังนี้พวกแท็กซี่น้องพี่ให้มาเมาเอาให้มันเดินเสียจากเต่าขึ้นมานอนบ้านเต่าขึ้นมานอนบ้าน
นี่คือพระเอกตลอดกาลกับเพชรลำเพลินครับพระเอกเต้ราชัยเพชรลำเพลินครับฝากความสุขฝากพี่ตอนน้องนะครับ
ขอบคุณครั
สวดครับขอบคุณนะครับ
บ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจาก
โอ้สุดยอดครับ
FC แฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะครับ
ครับผมพระเอกเต้อรชัยนะครับก่อนสีลงครับขออนุญาตพระเอกเต้ครับ
มา
ให้กำลังใจน้องๆที่มาออดิชั่นวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
นะครับก็ <laughs> นะครับให้กำลังใจนะครับน้องๆที่มานะครับออดิชั่นนะครับในครั้งนี้ก็ มาแล้วก็ ขอให้พัฒนาตัวเองนะครับพัฒนาเจ้าของฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึก ฟังเสียงครับฝึกจนประสบความสำเร็จนะครับถ้าเฮาขยันและเฮาอดทนนะครับ เฮาก็ อาจจะประสบผลสำเร็จในวันข้างหน้านะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพระเอกเต้รชัยครับฝากความสุขฝากพี่น้องพระเอกเต้พักผ่อนเดี๋ยวจะพอกันอีกได้รอบต่อไป
เออมาย่ำใด
เพราะว่า นักร้องออดิชั่นยังอีกหลายท่านอยู่นะ
ค่ะ